ผมนะ
ค่ะ
คือน้องเนี่ยเขามีปัญหากล้ามเนื้อเกร็ง
อืม
คือกล้ามกดนะเนาะ
อืม
กล้ามเนื้อเกร็งมันมีพลัง มันมีพลังการยก
อืม อืม
คือกล้ามเนื้อเขาตอนนี้เนี่ยมันอายุอยู่ในเกณฑ์ที่หลัก50ขึ้น หลัก30หรือ40ขึ้นกล้ามเนื้อเขามีพลังขนาดนั้น
อืม
ครับคือกล้ามเนื้อเขาจะแก่เกินตัวที่อายุเขายังเด็กอยู่ อันนี้คือกล้ามเนื้อเขานะ
อืม
กล้ามเนื้อแก่ก่อนอายุ ที่เขาเป็นอยู่ในระดับ5 ขวบ
อืม อืมอืม
เพราะกล้ามเนื้อมันแข็งแรงเราก็เดาไม่ออก ถามว่าผมเดาออกไหมผมเดาออกผมรักษาคนอย่างนี้มาแล้วไม่ใช่ว่าผมรักษาไม่มาทุกคนที่เจอผมตอนนี้คือข้อมูลผมมันเยอะ
อืม
ข้อมูลผมเยอะผมสามารถเล่าให้ฟังแต่ว่าพี่เอาไปคิดดูอีกทีหนึ่ง
อืม
เก็บใส่
ครับถามว่าผมรักษาตอนนี้ให้กล้ามเนื้อเขาลดลงจากแก่เกินไปเนี่ย ให้ลงมากลับมาอยู่ในวัยเขาที่มันเหมาะสมที่วัยที่10 ปี20 ปีไหมหรือน้อยกว่านั้นยิ่งดีไหม
อืม นี่ยังไม่6 ปีเลยนะหมอมนแต่ว่าดูว่าเขาแข็งแรงสังเกตดูว่าเขาแข็งแรงจะยกอะไรเนี่ย
ไม่ให้เข้ากับนั่นเลย ไม่ได้แข็งแรงเลยแม้แต่คำพูดเขาไม่กลัวพวกคุณเลย ไม่กลัวพี่เลย
อืม
เขาเป็นคนไม่กลัวทำไมไม่กลัวคือพลังการฮอร์โมนในตัวเขาเนี่ยมันแก่เกินแล้ว เขาไม่ได้เกรงใจใคร
เออ
คำว่าคนไม่เกรงใจใครคือเขาอายุมากกว่าเรา กล้ามเนื้อนี่อายุมากกว่าเราเซลล์กล้ามเนื้อทุกส่วนมันมากกว่าที่เขาอยู่ตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นเรามาปรับสภาพกล้ามเนื้อของเขานี่ครับผมบอกว่ากล้ามเนื้อน้องคนนี้คือกล้ามเนื้อพิการ
เออ อืม
ครับกล้ามเนื้อพิการมันแสดงออกได้ทุกที่ ครับ
อืม
แม้แต่ว่าคำว่าพิการตาพิการหูพิการปากพิการอะไรแต่หัวใจพิการอะไรก็แล้วแต่ต่างๆนานา
อืม
ผมใช้คำว่ารักษากล้ามเนื้อพิการก่อนเลยครับพี่ปล่อยเลย
ไม่ใช่หูไม่ใช่นะของน้อง แต่ว่าบางตรงขาตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ครับ ผมเข้าใจพี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ผมรู้แล้วพี่ฟังผมก่อน
อืม
ครับ
ไม่รู้สึก
ตอนนี้พี่อาจจะไม่รู้เท่าผมหรอกครับเรื่องเด็กคนนี้
ค่ะ
ครับอาจจะไม่รู้เท่าการที่ป่วย พี่ไปหานี่คือพี่ไปหาหนึ่งพี่อยู่ในเข้าใจในการธรรมะ มันจะขัดแย้งการรักษา
อืม
ขัดกันมากเลย
ได้ได้ได้จะแตกลูกจะแตก
เรื่องธรรมะนี่มันขัดกันเยอะมาก
อืม
ครับบางคนเข้าไปธรรมะจริงๆแล้วนี่จริงๆแล้วธรรมะเขาสอนให้คนปฏิบัติการเป็นอยู่แต่ละครอบครัวให้สามัคคีกันอันนี้คือธรรมะนะครับเขาสอนให้ครอบครัวนี่อยู่ในความสามัคคีกันจากที่เราสามัคคีแล้วลูกหลานก็สามัคคีกันต่อ แต่มันเกี่ยวกับกล้ามเนื้อไหมไม่เลยคนละเรื่องกันเลยครับ กล้ามเนื้อไม่สามัคคีตามพี่นะพี่นั่งปฏิบัติธรรมไหนมันจะปวดก็ปวดอยู่นั่นแหละ ครับไม่เกี่ยวกันคนละประเด็นกันเลยครับตอนนี้เรามาฟื้นฟูตรงนี้เนี่ยให้น้องกลับมาอยู่ในเกณฑ์ที่ว่ากล้ามเนื้อแก่เกิน
กับกล้ามเนื้อกับอายุจะได้สมดุลกัน
กลับมาอยู่ในภาพตัวของมันเอง ครับอยู่ที่บ้าน5
เออ
ขวบนั่นแหละแล้วถอยลงมาอยู่ในเกณฑ์10 ขวบยิ่งดี ยิ่งที่รักษาไม่ได้ตอนนี้น้องแก่เกินไปกล้ามเนื้อ
อืม อืม
เขาไม่รู้ว่าคนนั้นอายุมากคนนี้อายุน้อยเขาเล่นได้หมดเขาทำแบบไม่กลัวอีกอันนี้คือกล้ามเนื้อแก่เกินไปเหมือนกับคนที่อายุ70-80ไม่กลัวก็ว่ากูแก่แล้วกลัวมึงทำไม
อืม อ๋อ
มึงต้องนับถือกูที่นี่ก็เหมือนกันครับแต่ว่าน้องพูดไม่ได้ใช่ไหมพอกล้ามเนื้อพูดไม่ได้ไม่มีปัญหาต่อไปอาจจะพูดได้
เออ เออนี่กล้ามเนื้อ เออ
แต่อะไรใช้เวลานานนิดหนึ่งขอให้มันดีขึ้นตามลำดับถ้ารักษาดีขึ้นตามลำดับพี่ตามเอาเอง
อืม
จะใช้คำว่าปฏิหารย์กับผมผมไม่ชอบตรงนี้เลย
อืม
ผมไม่ชอบผมพูดกับใครก็แล้วแต่แม้แต่ ผมจะไปพูดกับที่ท่านประชาคมนอกเนี่ยผมก็พูดแบบไม่กลัวแบบสไตล์ผมเลย
อืม
ฟังได้ก็ฟังไปฟังไม่ได้ก็ว่ากันไป
จ้ะ
ครับ
อืม
ท่านก็คุยกับผมดีท่านหมอผมให้หมอมวลลงมาเทพ <laughs> อันนี้เราผมไม่อยู่ นี่แหละคือรักษาระบบคนนี้ครับถือว่าพี่พร้อมเนาะ
ลุงเอาไปแปรงฟัน พร้อมอ่ะพร้อม
พร้อมทำ ไม่ขัดแย้งในการกระทำของผม
พร้อมเพราะว่ามันไม่มีทางเลือก
เนาะหรือเอายังไงถ้าขัดแย้งผมยกเลิกเลยนะครับพี่
อ๋อไม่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 หรอกผมฟัง
ถ้าขัดแย้งผมยกเลิกเพราะว่า
<laughs> พร้อม
คือว่าภูมิปัญญาการรักษาผมมันอยู่ที่ผมมันอยู่ที่พี่ใช่ไหม
ครับครับใช่ใช่เข้าใจ
พี่จะว่าพี่ขัดแย้งปุ๊บผมจะยกเลิกเลย
อืม